เอาละที่นี่น่าจะปลอดภัยจาก Shadow Master แล้วเอ๊ะ นี่แก อยู่ในเมซิส ทำไมแกถึงช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันสิต้องถามแกว่าทำไมแกถึงเลือกที่จะช่วยลูกสาวฉัน ไม่รู้ร่างกายมันขยับไปเอง เอิร์ธโว้โว้โว้ใจเย็นก่อนทุกคนวางอาวุธลงก่อนจะมาห้ามทำไม ยูเนเมซิสเพิ่งจะช่วยชีวิตฉันมาเองอะไรนะยูเนเมซิสเนี่ยนะช่วยชีวิตนาย ใช่ วางอาวุธลงก่อนทุกคนเฮวาเอลิส ก็ได้ แกกลับมาได้ยังไงอะเมื่อแกตายไปแล้วนี่ยูเนเมซิส ท่าน Mr Primeไซเบอร์ตรอนชุบชีวิตฉันขึ้นมา Mr Primeไซเบอร์ตรอนเหรอใครกันล่ะเอิร์ธฉันก็ไม่รู้เอลิสเธอพอรู้ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ฉันมีข้อเสนอให้กับพวกแกข้อเสนอเหรอข้อเสนออะไร ทำไมพวกแกไม่มาร่วมมือกับฉันล่ะ เฮ้ยอย่ามาพูดบ้าๆสิ่งเดียวที่แกต้องการจากพวกเราก็คือโค่น Shadow Master โค่น Shadow Master เสร็จแกก็จะยึดครองโลกเวทมนต์ไว้เพียงผู้เดียวเฮ้อถ้าเป็นเมื่อก่อนนะใช่แต่ตอนนี้ไม่แล้วล่ะ หลังจากที่ฉันตายไปฉันก็ได้ชดใช้กรรมที่นรกฉันก็ได้รู้ว่าการข่มหีข่มเหงของแท้มันเป็นยังไง หลังจากที่จบศึกนี้แล้วจะไม่มีความมืดและการยึดครองอีกต่อไป ทุกคนจะอยู่อย่างเท่าเทียมกัน เอิร์ธนายว่าไงตกลงฉันจะร่วมมือกับแก อืมคิดดีแล้วเหรอที่จะร่วมมือกับมันอะอย่าลืมสิว่ามันเคยทำอะไรกับนายไว้ ฉันจำเป็นต้องปล่อยวางเพราะว่ายูนิเมซิสคือคนเดียวที่รู้จุดอ่อนมัน ถูกต้อง แล้วจุดอ่อนมันคืออะไรล่ะ อย่างที่พวกแกคิดเลยมันไม่ใช่อมตะอะไรนะยูนิไอ Shadow Master นะนะไม่ใช่อมตะใช่ มันมีแค่สองชีวิตสองชีวิตเหรอไอ้ร่างที่แกเห็นนั่นน่ะไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของมัน ร่างที่แท้จริงของมันคือร่างมังกร ร่างมังกรเหรอ จุดอ่อนของร่างมังกรมันก็คือต้องทำลายหัวใจมันเท่านั้น หัวใจเหรอใช่ถ้าทำลายร่างมังกรเสร็จทุกอย่างจะง่าย แล้วจะใช้อะไรอะในการทำลายหัวใจมันก็ใช้ขวานที่พวกแกหามาไงล่ะ ขวานในตำนานนะแต่ว่าถ้าเอิร์ธใช้เพียง คนเดียวอาจจะตายได้เลยนะ ใช่ก็เลยต้องใช้สิ่งนี้คืออะไรมันคือ Trinity Trinity เหรอใช่มันจะทำให้พวกแกรวมเป็นหนึ่งและยืดชีวิต ให้พวกแกใช้อาวุธนั่นได้ เอลิส เอาไปตรวจสอบทีได้ แล้วร่างที่สองล่ะร่างที่สองก็คือร่างที่พวกแกเห็นมันนั่นแหละ แกแค่คนเดียวก็จัดการมันได้แล้วล่ะเพราะว่าร่างที่สองมันมันจะอ่อนแอมาก แล้วแกล่ะ ฉันจะจัดการลูกกระจอก ไม่ให้มาขวางพวกแกเอง โอเค แล้วควีนล่ะ ควีนได้ถูกอยู่ถูก Shadow Master ดูดพลังไปแล้ว ตอนนี้ควีนไม่ต่างจากอะไรคนธรรมดาทั้งนั้น แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะมอบพลังส่วนที่เหลือให้กับควีนเอง จะดีหรอครับพ่อ ดีสิ ฮึ ถึงแกจะยอมร่วมมือ ฉันก็ไม่ยอม ยกโทษให้ที่แกฆ่าลุงฉัน หมายถึงไอ้แกนั่นน่ะเหรอ อย่าเข้าใจผิดสิ คนที่ฆ่าลุงของแกไม่ใช่ฉัน แต่เป็นเพื่อนไอ้เวรนี่ต่างหาก เพื่อนเหรอ เอิร์ธ นี่นาย ฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้บอกเรื่องนี้ เอวา เพื่อนของฉันถูกความมืดเข้าครอบงำ ก็ฆ่าลุงของเธอ ฉันขอโทษที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ ก็ได้ แล้วขวานนั่นล่ะ อยู่ไหน อยู่กับฉันนี่แหละ เอาล่ะฉันวิเคราะห์ข้อมูลนี้เสร็จแล้ว ทวินิตี้ที่ยูนิเมซิสให้มา สามารถใช้ขวานนี้ได้ยาวนานอยู่ เอาล่ะ แยกย้าย ไปกัน แยกย้าย เจ้าเจ้าสิ่งนี้ไปสกัดเป็นพลังนะ โอเค เอิร์ธ มานี่หน่อย ฉันมีเรื่องที่จะคุยกับนาย ได้เลย เอวา มีเรื่องอะไรหรอที่จะคุยกับฉันเอวา นายคิดดีแล้วหรอที่ร่วมมือกับยูเนเมซิสน่ะ ก็ มันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ เพราะว่ายูเนเมซิสคือคนเดียวที่รู้จุดอ่อนมันอ่ะ เฮ้ย เอานะ ตอนนี้ยูเนเมซิสก็ไม่ใช่คนเดิมแล้ว เขาเป็นคนใหม่แล้วล่ะ เขายอมปกป้องฉันน่ะ นายแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ใช่กับดักน่ะ ไม่ใช่หรอก ถ้าเป็นกับดักจริง ยูเนเมซิสจะช่วยแค่ลูกสาว ไม่ช่วยฉัน เฮ้ย เอานี่เอิร์ธ เอ็กเหรอ ใช่ ฉันทำมาให้นาย เผื่อนายคิดถึงบ้านน่ะ นายเคยได้กลับบ้านไหมล่ะ ไม่เคยอ่ะ เคยก็ระยะสั้นๆ เพราะว่าถูก ดึงเข้าไปในโลกเวทมนต์บ่อยมากจนฉันไม่ได้กลับบ้านเลยอ่ะ แล้วเพื่อนนายไปไหนล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ฉันกำลังตามหาอยู่นี่ไง แล้วเธอล่ะ จบศึกนี้แล้วเธอจะไปทำยังไงต่อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เฮ้ย เอานี่กินเค้กก่อน ฉันอุตส่าห์ทำมาให้เลย โอเค อืม ยอมยอม เธอไม่กินด้วยล่ะ เออ ได้ ฉันจะกินเป็นเพื่อนนายเอง อืม หืม หืม บริวารตัวใหม่เหรอ น่ารักจัง เอาเถอะ เหลือก็ให้ เอลิสสกัดพลังนั้นมาให้พวกเราล่ะ อืม ส่วนที่เหลือก็นายก็พักผ่อนซะ นายจะได้มีเรี่ยวแรงในการต่อสู้ ครั้งนี้ อืม เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ เอาละฉันรู้ที่อยู่ของ Shadow Master แล้ว รู้ที่อยู่ของมันแล้วเหรอ ใช่ เอาละไปกันพวกเรา Shadow Master พวกเรามาหาแกแล้ว เฮ้อพวกแกนี่กล้ามากนะ มาหาฉันถึงที่เนี่ย อย่าคิดนะว่าได้ยูนิเมซิสมาเป็นพวกแล้วอ่ะ พวกแกจะหยุดฉันได้ พวกเราไม่ได้มาหยุดแก แต่จะมาฆ่าแกเลย ดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหาพวกแก ที่นี่จะเป็นหลุมฝังศพของแก ฮึหลุมฝังศพของแกมากกว่า Shadow Master พวกเราจะหยุดแกเอง การต่อสู้ครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างแกกับพวกเรา ฮึก็เข้ามาเลย